สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้มาอยู่กันที่ช่อง Kongphop.channel นะครับ เย้ วันนี้ก็อยู่ที่ DreamWorld นะคะทุกคน นี่ป้าย DreamWorld คือก็จะบอกว่าครั้งที่แล้วที่ก้องมา DreamWorld คือที่ก้องเล่นเฮอริเคนกับพอนาโนี่คือบอกว่าอย่างเสียวอะแต่วันนี้ก็จะมาทำคลิป หน้านิ่ง มาดูกันว่าก็จะทำได้หรือเปล่านะครับ เป็นมุมถ่ายรูปที่ดีมากเลยครับทุกคน ไปไปดูกันเลย เริ่มหน้านิ่ง เริ่ม หน้านิ่ง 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 ไปไหน
กลัวน้องหลุด จับไว้แน่นๆเอาขาถีบไว้
หน้านิ่ง
จับไว้แน่นๆเอาขาถีบไว้
โอ้ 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 โอ้
ไหนบอกหน้านิ่งไงไหนบอกหน้านิ่ง
ครับแต่จะลงมาเครื่องเล่นไวกิ้งบอกว่าสนุกสุดๆแล้วคือแบบเสียวด้วยอ่ะคือมันแบบคือมันลอยแบบวิวแล้วครั้งนึงมันก็ คือมันแบบคือมันสูงมากเลยอ่ะ
สุดยอด
แต่ก็สนุกดีนะ แนะนำแนะนำใครที่สูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบ
โอเค
แนะนำเลยสนุกมากบ๊ายบาย